ก็จะบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการ ให้มีการนะครับตั้งจุดว43หรือตั้งด่านนะตรวจวัดผู้ขับขี่ นะครับตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่รถ นะครับทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ ก็ตรงจุดที่ผมมายืนอยู่นี่เป็น นะครับ จุดนะว43หรือด่าน นะหน้าโลตัสนวนคร ถนนพหลโยธินขาออก นะครับวันนี้เป็นวันแรก ก็มาพบท่านพันตำรวจเอกกิติศักดิ์มิตรประสาทนะผู้กำกับ ท่านพันตำรวจตรีสิงหานะสารวัตรจราจรและก็ทีมงานจราจร นะครับก็ในการตรวจเบื้องต้นนะครับ5ด่านก็เรียกว่า5ขั้นตอน นะครับของด่านก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำหรับการจับกุมเบื้องต้นที่มานี้ได้รับรายงานว่า จับไปแล้วถึง11ราย นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยครับประชาชนเนื่องจากว่าเราห่างเหิน อย่าใช้คำว่าห่างเหินเลยครับเราไม่ได้มีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์กันเนี่ยมานานแล้ว นะครับวันนี้เป็นวันแรกก็มีประชาชนหลายท่านนะครับที่อาจจะไม่ทราบว่ามีการตั้งด่าน แล้วก็สองนะครับจากการ ตรวจวัดและจับกุมเนี่ย นะครับมีประชาชนจำนวนมาก นะครับที่ยังติดในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มเหล้า นะครับก่อนกลับบ้านนะมีการแวะกินที่โน่นที่นี่นะครับแล้วก็ออกมาขับยวดยานพาหนะ นะครับซึ่งนะมันเป็นเรื่องน่าห่วง นะครับก็อยากจะเตือนไปทางพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า สิ่งเหล่านี้นะครับ รักษานะครับ สติ นะในการขับรถนะครับอย่าไปดื่มแอลกอฮอล์นะครับขณะขับรถเพราะเราไม่รู้ว่าดื่มไปมากน้อยเท่าไหร่ นะครับแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่านะครับจะกลับไปบอกลูกเมียเรายังไง นะครับบางทีมันกลับไม่ถึงบ้านนะครับด้วยความห่วงใยนะครับจากตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับ สำหรับขั้นตอนเดี๋ยวผมจะขอให้ทางท่านผู้กำกับนะครับได้อธิบายขั้นตอนในการตั้งด่านนะตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์แนวใหม่นะครับเป็นจุดตรวจที่เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่อยากจะให้ จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์และจุดตรวจทุกที่เนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้มีการใช้เทคโนโลยีนะครับและมีมาตรฐานการปฏิบัติสากลหรือเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศนะครับ โดยเรื่องของจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยจะแบ่งเป็นพื้นที่เป็น5โซนปฏิบัติการนะครับแต่ละโซนก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำชุดปฏิบัติการอยู่5ชุดปฏิบัติการนะครับก็เริ่มตั้งแต่ชุดควบคุมในกายภาพคัดกรองเบื้องต้นการวัดแอลกอฮอล์แบบยืนยันผลนะครับบันทึก ข้อมูลลงระบบ ETCC และบันทึกจับกุมนะครับและควบคุมผู้ต้องหานะครับ5โซนนี้นะครับก็มี5ชุดปฏิบัติการในการทำหน้าที่นะครับ และแต่ละชุดปฏิบัติการก็จะมีมาตรฐานการปฏิบัตินะครับเป็นยุทธวิธีและมาตรฐานเดียวกันเหมือนกันหมดทั้งประเทศนะครับ ในการตั้งจุดตรวจแนวใหม่นี้จะมีการนำเทคโนโลยีนะครับ มาใช้ในการควบคุมการปฏิบัติให้โปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับ เช่น จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์แบบยืนยันผลเนี่ยจะมีกล้อง CCTV นะครับที่ถ่ายทอดสดการตรวจวัดให้ผู้บังคับบัญชาสามารถดูการถ่ายทอดการวัดได้ตลอดนะครับ และสองเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนจะมีกล้องประจำตัวนะครับติดตัวนะครับและจะมีการบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ไว้ทุกครั้งนะครับและหลังจากเลิกจุดตรวจแล้วจะมีการนำไฟล์ข้อมูลนะครับ ที่บันทึกไว้ในแต่ละคนเนี่ยไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลของ สถานีตำรวจนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเป็นพยานหลักฐานนะครับในความบริสุทธิ์กรณีมีปัญหาการปฏิบัตินะครับ เพื่อยืนยันให้เป็นจุดตรวจที่นะครับ สรุปสุดท้ายก็คือ เมื่อก่อนนี้เราไปเจอจุดตรวจแต่ละที่นะครับบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมจุดตรวจมีมุมมืดเป่าแอลกอฮอล์มุมมืดนะครับรู้สึกเอ๊ะแต่ละที่จะปฏิบัติแตกต่างกันนะครับรู้สึกบางครั้งรู้สึก คลางแคลงใจจุดตรวจนะครับแต่จุดตรวจแนวในของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับอยากให้ประชาชนรู้สึกว่าจะไปจุดตรวจที่ไหนก็ตามจะด่านแอลกอฮอล์ที่ไหนก็ตามรู้สึกว่าเป็นจุดตรวจเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ให้รู้สึกว่าอุ่นใจตำรวจออกมาปฏิบัติหน้าที่ปราศจากความแคลงใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ก็จะบอกว่า